จังหวัดเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่เหนือสุดในสยาม โอบล้อมด้วยเทือกเขาสูง และมีที่ราบอันอุดมสมบูรณ์ริมฝั่งแม่น้ำหลายสาย เหมาะแก่การทำการเกษตร มีแม่น้ำสายสำคัญคือ แม่น้ำกก และแม่น้ำอิง ในช่วงฤดูหนาว จังหวัดเชียงรายจะมีบรรยากาศธรรมชาติและทิวทัศน์ที่งดงาม พร้อมกับกลิ่นอายของอากาศอันบริสุทธิ์ และความโอบอ้อมอารีของชาวจังหวัดเชียงราย ด้วยศักยภาพความหลากหลายของสถานที่ท่องเที่ยว จึงทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมเยือนจังหวัดเชียงรายอย่างไม่ขาดสาย จังหวัดเชียงรายขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานสมัชชาคนตาบอดแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบสาม ณ โรงแรมเวียงอิน จังหวัดเชียงราย สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย สาขาภาคเหนือตอนบน ตั้งอยู่เลขที่ สองร้อยเจ็ดสิบหก หมู่ สี่ ถนนเชียงใหม่ลำพูน ตำบลหนองพึ่ง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ มีเขตรับผิดชอบใน แปด จังหวัดภาคเหนือตอนบน
ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านอาจารย์มนเทียนบุญตัน นายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทยและสมาชิกวุฒิสภา ได้ให้เกียรติกล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีครับ
ท่าน ปริยะสิริกุล ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงราย ท่านผู้แทนส่วนราชการ ท่านผู้แทนคนตาบอด ผู้เข้าร่วมสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติ และ ท่านสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมนายมนเทียนบุญตัน สมาชิกวุฒิสภา และนายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย ในฐานะประธาน คณะกรรมการจัดงานสมัชชาคนตาบอดแห่งชาติครั้งที่ สิบสาม ต้องขอขอบพระคุณที่ท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด
สังคม ในวันนี้ ตามที่ท่าน ประธานคณะกรรมการจัดงาน ได้ เรียนให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงาน มานั้น ทำให้ทราบว่าสมัชชา ที่ได้จัดขึ้นในครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสาม นับตั้งแต่มีการ จัดตั้งสมาคมคนตาบอดมาจนถึงปีนี้ก็เป็นปีที่ สี่สิบสาม และที่สำคัญท่านผู้แทนคนตาบอดจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ จะได้มีโอกาสมาเป็นแขกของจังหวัดเชียงรายในครั้งนี้ ซึ่งขออนุญาต กล่าวในนามของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย ขอต้อนรับ พี่น้องคนตาบอดที่มาจากทุกภูมิภาคของประเทศที่มาร่วมงานประชุมสัมมนาในครั้งนี้